สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ Facebook แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกอย่างเลยครับ วันนี้มาอยู่ที่หน้า backdrop ดีใจมากๆเลย นั่นก็หมายความว่ารายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะ by โก้ธีรศักดิ์ได้ on air แล้ว หลังจากที่ห่างหายนอนถ่ายภาพนิ่งอยู่บ้านเป็นเวลาร่วมเดือนนะครับ คิดถึงขนาดนี้เลยครับมากเลย วันนี้แขกรับเชิญที่เลอค่าของเราก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาเนี่ยสละเวลามากๆ เพราะว่าแหมจะคลอดอยู่ไม่กี่วัน แต่ก็ให้เกียรติเพื่อนนะครับออกรายการนั่นก็คือ คุณฮาน่า
อย่าเรียกว่าสละเลยค่ะนางมาจุ๊บดิฉันถึงบ้านเลยค่ะนอนนอนอยู่มานะคะเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนแล้วใครจะช่วยเพื่อนเออ
เออต้องบอกก่อนว่าพี่ฮาน่าดูสิ ท้อง9 เดือนอีกไม่กี่วันเนี่ยจะคลอดอ่ะพี่ฮาน่ายังดูแบบคุณแบบ
ถูก
หน้าเนอแบบว่าโอเคเลยอ่ะ
ถูกค่ะมาลาลาหน้าคลินิกสิคะ <laughs> ขายของ
เอ อขายของแล้วนะ วันนี้มาพูดคุยกันต้องบอกเลยว่าเยอะแยะมากมาย
ใช่
ใครอยากจะรู้ว่าชีวิตของนางตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการแต่งงานมีลูกกำลังจะคลอดลูกคนที่สองแล้วเป็นอย่างไร ห้ามพลาดเลยนะครับ กับรายการปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะ
หน้าเป๊ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน ดูตามที่เขียนไว้เลยนะ เวลาอะไรยังไงนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวจานมันแบบมันมีเปลี่ยนหลายเลขไงเผื่อหมุนไปหมุนมาไม่เจอเปิดจานข้าวแทนนะ
เปิดแช่ไว้เลยละกันเนาะ
นะรู้เรื่องขอบคุณครับ